อันนี้ลูกเล็กนะแต่มันก็หวานนะลูกนะ นี่จ้าทุกคน ให้หลานถ่ายให้เนี่ย หลานก็ยืนเป็นตากล้อง แล้วก็เป็นนางเอก เอ็ม วี <laughs> เห็นไหมสวยไหมนางเอก เอ็ม วี น้องจอร์ด สวยสิน้องจอร์ดต้องชมมันสวยครับนะจอยอย่างเงี้ยนะลูก อันนี้มันไม่มีที่คุมนะเพื่อนๆนะ พี่จอยไปเก็บตรงนู้นมันมีที่คุมไงด้านด้านนู้นน่ะนั่น พี่จอยมากับแอนดี้อ่ะ แล้วมันฝนตกใส่มันก็จะเริ่มช้ำอ่ะจ้ะนะ ไม่มีสีมือ นี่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  จ้ะวันนั้นอ่ะจอยเข้าไปเก็บในนู่นน่ะในในอุโมงค์จ้ะ ทีนี้เขาปิด เขาให้มาเก็บรอบนอกเขาจะเปิดเป็น เป็นล็อกล็อกไปนะเพื่อนๆนะ เขาไม่ได้แบบว่าให้เข้าได้ทุกทุกอันทีเดียวน่ะเขาเปิดเป็นทีละ ทีละล็อกอะจ้ะ อันนี้ล็อกนี้ก็จะลูกเล็ก เน่าเยอะ
ที่จะหาเอาแต่ลูกใหญ่ๆป้า
ดูเพื่อนๆ
ลูกใหญ่ๆเลย
คือของใส่เขาจะมาเก็บกัน
คนเก็บเยอะนะนะจอย
ใช่คนมาเก็บเยอะ
โอ้ยอันนี้ลูกใหญ่แบบว่าดูท่าทางจะเละไม่เอาหรอกจ้ะ
ไม่เอาหรอกจ้ะถึงบอก
<laughs> โอ้ยเก็บมาแล้วก็ต้องเอาคือเก่าล่ะ
เออมัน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 เน่าเยอะนะ
เออเน่าเยอะ
อืมเน่าเยอะ โอ้ยนี่สวยนี่นี่แต่เน่าเยอะมากเลย นี่ ไอ้ไอ้ฝั่งนี้จะลูกไม่ใหญ่เท่าที่ฝั่งที่จอยเก็บนะ
งานพี่จอยเก็บเงินนะพี่เบิ้งน่ะงามงามหมายถึงว่า
ไงไงไงก็ฝั่งนั้นไงที่เขาปิด
เออฟังนั่นแหละพี่จองมึงอยู่แต่เขาบ่เปิดมือนี่
เจ๊ทราย
<laughs> ในการเก็บนางนางเก็บเขายืนเก็บแต่ว่าทางนี้นางเอา
คานเอาจ้ะพวกจอย
เพราะว่าอยากอยากได้แบบว่ารูปสวยๆ
อืมนี่ นี่
ฮัลโหล
ฮัลโหลไหนอยู่ไหนโอ้เก็บเร็วจังอะลูก โอ้เก็บเต็มแล้วเหรอ
นี่มีลูกแบบนี้ด้วย
โอ้สามลูกแฝดเหรอ น้องจอร์ดเก็บเต็มแล้ว หนูเก็บ
ต้องต้องไปหยิบอีกกล่องหนึ่ง
หนูเก็บ ใช่ไหม
จอด ดูไปหาแต่ลูกใหญ่ๆ
ใช่ โอ้นี่ พระเจ้าจอร์ด เห็นไหมเพื่อนๆลูกใหญ่มาก นี่เก็บลงไป นี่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  นี่จ้ะ อุ้ย เราต้องเลือกจ้ะถ้าไม่เลือกไม่ได้เพื่อนๆเขาเริ่มเน่าไงนะเนี่ยเขาเริ่มแบบว่าเริ่มเน่าอ่ะจ้ะ บางอัน คนเขามาเก็บเยอะอะมันมัน มันวะเลยวายเร็วอะจ้ะนะ เพราะวันอาทิตย์ที่จอยมานะกับแอนดี้นะอุ้ย คือยังแบบ ยังเยอะอะ นี่ นะ นี่ อือหือมันเน่าอ่ะ มันเน่าอ่ะจอด แล้วจอยเจอแต่นะครับ มันไม่ค่อยจะไอ้นี่ไง วันนั้นที่นะจอยมามันเพิ่งเริ่มสุกนะ มันจะเยอะอยู่ นู่น เห็นไหม นู่นไง
หวานมากหวานหรือเปรี้ยว หวานมาก มันมีน้ำก็เลยจะไปฝั่งอื่น
มีน้ำบ่ พี่สายเอ้ย
หวาน
นู่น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  มาหากันแล้วน่ะ
ถ้าคุณมันเละจอยหมายถึงมัน อันที่มันเละ
แอบกันเพื่อนๆมันไม่ค่อยดกตรงฝั่งเนี้ย
อืม ดกอยู่แต่หมายถึงมันน้อย
เออเออมันดกอยู่มันหน่อยน้อยแล้วมันไม่ใช่แบบหน่วยเต้งๆเท่าของจอยนะ
ๆอืมหน่วยใหญ่ๆมันก็เละนะจอยเพราะว่าเขาเปิดนานแล้วตรงนี้ไง
อืม เออหรือไม่มันถูกเด็ด
ต้องต้องต้องเปิด
ไม่มันถูกแดดด้วยพี่แล้วฝนมันตกใส่มันเลยช้ำโอ้นู่นนู่นนู่นเห็นไหมนั่นน่ะฝั่งนู้นเห็นไหม
เออ
นู่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
นั่นแหละตรงที่เขาหันเปิดนั่นจอยนี่แต่หน่วยใหญ่ๆอืม
ไม่นี่นี่ฝั่งเมื่อกี้นี่ ทะเลาะกันแล้วมาสองคนนะฮะ เห็นไหมไม่ใช่ตดนะเนี่ยเสียงรองเท้าดังแอดแอดแอดนะฮะ
รองเท้าเสียสีแดงหมดแล้วเพราะว่าน้ำพื้นมันโลนน่ะนะ
ใช่ไหม
พี่เหยียบไปเพราะมันโลนลง
ดูสินี่
ไม่รู้ถ่ายทางไหนที่จะเห็นงามจอย เขาถ่ายสวยๆ
มาดู
ใช่ไหม
อันผีเสื้อ
โกโปรพี่มันไม่รู้ว่ามันจับจุดไม่ถูก
นี่เขามีอันผีเสื้อด้วย
โอ้มาเอาน้องจอดดูสิพี่สายน้องไม่ได้ต้องชอบแน่เลยน่ะ
ไหน โอ้
น่ะพีเซีย
จอร์จเก่งมากเลยฮะที่
ชวนกันมาเดิน เดินมา ต้อยต้อยเนี่ย เห็นไหมน่ะใครมั่งต่อใครมั่งนู่น น้องจอร์จอยู่ตรงไหนบอกมือหน่อย นู่นเจ้รัดอยู่ข้างหลังนู่น
ทำงาน
เราหนีแม่กลับบ้านก่อนดีกว่า
นี่พันธุ์สีขาวก็มี
โอ้เจอ
ยังไงเขากำลังรดน้ำกันจ้ะ ที่เขาปล่อยน้ำ รดน้ำนั่นแหละเพื่อนๆปล่อยน้ำ นี่ น้ำหยดอยู่เนี่ย รดน้ำอยู่เห็นไหมเนี่ย ปล่อยรดน้ำ นะ นี่รดน้ำ เขามีระบบสายยางอะเพื่อนๆสายเป็นสายสาย ระบบสายอะจ้ะ แต่เขาไม่ให้เข้านะเขาเอานี่กั้นเขาบอกว่าดิด ก็ have been เหมือนกับว่าไม่ให้เราเข้าอาจารย์ไม่ให้เข้าเก็บ เห็นไหมเนี่ย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันวันนั้นที่จอยมากับไอ้นี่ก็อยู่ข้างในนี่แหละจ้ะเนี่ย จอยเก็บลูกโตข้างในข้างในเนี้ย แต่ตอนนี้เขาก็ปิดไม่ให้เข้า ตอนนี้เขาก็รดน้ำ นี่เขาจะมีลูกศรว่า ให้เก็บตรงไหนอะไรเงี้ยจ้ะเห็นไหมบอกอยู่นะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่มีลูกศรชี้ให้เข้า โอ้ขี้โคลนขนาดนี้ใช่
โอ้
ขี้โคลนพี่
โอ้ซอยนี้ขี้โคลนว่ะ
ขี้โคลน มันไม่ค่อยมีน้องจอร์ดฝั่งเนี้ย โอ้หายากมากเลยฝั่งเนี้ยพี่ ไม่มีเห็นไหมครับเนี่ย น้องจอร์ดเห็นหรือปะ อันนี้มันลูกเล็กนะแต่มันก็หวานนะลูกนะ นี่จ้าทุกคน ให้หลานถ่ายให้เนี่ย หลานก็ยืนเป็นตากล้อง จอยก็เป็นนางเอก เอ็ม วี เห็นไหมสวยไหมนางเอก เอ็ม วี น้องจอร์ด สวยสิน้องจอร์ดต้องชมมันสวยครับนะจอยอย่างเงี้ยนะลูก น้องจอร์ดก็เก็บทีเดียวเต็มละ เก็บไวมาก ดู น่ากินไหม
น่ากิน
น่ากิน มันไม่ค่อยลูกโตอ่ะฝั่งเนี้ย ลูกเล็กมากเลย
กินเยอะสุดสิวแตกบ่มันไม่เกี่ยวกัน
<laughs> กินของเขาสามลูกสิวแตกเลยใช่ไหมเออสามลูกอ่ะมามายังหนุน
เพิ่น
ระวังหล่นนะลูก หลานจ้ะน้องจอร์ด ครั้งแรกของน้องจอร์ดมาเก็บสตรอเบอรี่ด้วยนะลูกเนาะ
ครับ
หนูชอบไหม
สนุกครับ
สนุกดีนะลูกเนาะ จะมาถึงราสเบอร์รี่
ต้องว่าจะกิน
เห็นไหม เนี่ยโอ้โหสุกเยอะกว่าตอนที่ว่าจอยมาอีกพี่รัต ตอนจอยมามันไม่ดกไม่สุกขนาดนี้เออดูดิข้างในอ่ะ เนี่ย นี่นี่พี่รัต พี่ หลานหลานเก็บกันน่ะหลานหลานที่ไหนละหลานคนเดียวนั่นก็แม่เขา เพื่อนๆดกคัก ที่แรกเขาลืมมาป้ายออกไงว่า เก็บได้วันนี้ ดู ราสเบอร์รี่ จอยไม่เก็บไปจ้ะเพราะว่าจอยเก็บไปกับพี่แอนดี้วันนั้นยังไม่หมดเลยจ้า เนี่ยจ้ะฟาร์ม ก็ประมาณนี้ นี่ แดงฉ่ำ แดงฉ่ำๆทั้งนั้นจ้ะ จอยก็ไม่ได้เก็บหรอกจ้ะราสเบอร์รี่เพราะว่าจอยเก็บไปอ่ะมัน มันเยอะแล้วมันกินไม่หมดจ้ะนะก็พาพี่ทรายกับพี่รัฐมา กับหลานมาจ้ะหลานชายจอร์จดูดิเพื่อนๆดู แดงๆจ้ะนี่อวบๆเลยเห็นไหมลูกนี่เบลเลอร์เบลเลอร์เลยเนี่ยส่วนนี้ก็บลูเบอร์รี่จ้ะบลูเบอร์รี่ก็นี่ ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆแต่ยังเก็บไม่ได้เนาะยังไม่สุก เขาก็ปลูกใส่กระถางจ้ะผลไม้โซนนี้เขาจะปลูกใส่กระถางทั้งนั้นจ้ะอย่างนี้แล้วเขาก็จะมีสายยาง เนี่ยสายยางคือรดน้ำจ้ะนะอันนี้คือน้ำจ้ะที่เขา เอาน้ำให้วิ่ง มารดน้ำผักก็นี่จ้ะ เป็นประมาณนี้ นี่บลูเบอร์รี่เดี๋ยวก็เก็บได้จ้ะแต่ยังหลายอาทิตย์อยู่แหละอาทิตย์สองอาทิตย์น่ะ นี่บลูเบอร์รี่ เห็นไหมเขาปลูกในนี้อันนี้เขาจะปลูกอะไรไม่รู้จ้ะนะเขาทำเพิ่มน่ะ ทำโครงเหล็กเพิ่มไม่รู้เขาจะปลูกอะไรบลูเบอร์รี่ไม่ค่อยดกอ่ะเพื่อนๆนะไม่ค่อยดก นี่เห็นไหม นี่คือบลูเบอร์รี่ของเขานกไม่มากินนะเนี่ย เออเขาไม่ได้เอาอะไรมาคุมนกไม่กินอ่ะนี่ แถวบ้านจอนี่ไม่เหลือนะเนี่ย เนี่ยจ้ะบลูเบอร์รี่แต่ยังไม่สุก ไม่ใช่บลูเบอร์รี่ป่านะเพื่อนๆนะ รสชาติบลูเบอร์รี่ป่ากับบลูเบอร์รี่บ้านจอยก็ไม่รู้หรอกจ้ะว่า รสชาติเหมือนกันไหมเพราะว่าจอยก็ไม่เคยไปเก็บไอ้บลูเบอร์รี่ป่า กินสักทีจ้ะจอยเลยไม่รู้เนาะ อันนี้คือบลูเบอร์รี่ที่เขาปลูกบลูเบอร์รี่ นี่ โอ้นี่ไง เริ่มสุกแล้วจ้ะนี่เริ่มสุกแล้วนี่ นี่เริ่มสุกแล้ว นี่จ้ะเริ่มสุกแล้ว นี่ อันนี้ก็ในร้านจ้ะ ในร้านที่เรามาเก็บไอ้ไอ้นี่เลยนี่จะไปชั่งเนี่ย มันพี่ทรายอันนี้เขาใครที่ไม่อยากไปเก็บเองนี่เขาก็จะเก็บไว้อย่างงี้
หยิบไง
นี่
เฮ้ยอะไรอะคะสีนี่
ผลไม้ ผ่าครึ่งให้ด้วย เก็บมีทุกอย่าง มีตะไคร้ด้วยตะไคร้นี่ก็ตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วที่แล้วนะพี่สายจอยมาเนี่ย
จำได้ใช่ไหม
ใช่ นี่พวกผักสลัด ราคาแพงนะเพื่อนๆนะค่อนข้างแพงในนี้
คล้ายๆว่าเป็นเขาตั้งเป็นของตัวเอง
เออนั่นแหละจ้ะ อืม ก็จะมีคาเฟ่ข้างในอะจ้ะ นู่นมะเขือเทศ